สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับหรือว่าทักไลน์มาที่ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับมา มีพระมาให้ชมกันสี่องค์นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์แรกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตซูมหน่อยนะครับ องค์แรกจะเป็น สมเด็จปกโพฐานแซมนะครับ ของ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ อองค์นี้เป็น แช่น้ำมนต์มานะครับ ครับ ปกโพฐานแซมครับปี สองพันห้าร้อย ครับหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ก็จะมี คราบน้ำมนต์นะครับ หรือฟะ พระที่แช่น้ำก็จะมีคราบฟองอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ส่องให้ดูเนื้อพระนะครับ นี่ นี่ครับจะมีคราบฟองอากาศนะครับ แช่ไว้นานนะครับประมาณหลายไตรมาสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนจะออกให้บูชาครับ นี่ครับ ปกโพฐานแซมนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะ นี่ครับ ปกโพฐานแซมหลวงพ่อหินวัดระฆังนะครับ อองค์นี้ ก็สภาพเลอะหน่อยนะครับ อองค์นี้ผมเอา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปกโพฐานแซมหลวงพ่อหินวัดระฆังนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดมานี้เป็นสมเด็จข้างยันนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นยันนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ อ่าเป็นของหลวงพ่อรอดวัดขวิดนะครับนนทบุรีนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ แล้วก็ จุ่มรักมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอักขระเลขยันนะครับ พระก็เป็นเนื้อผงใบลานจุ่มรักมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะนะครับ นี่ครับ ก็สภาพก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีรอย ปิรอย อะไรออกไปบ้างนะครับ นี่ครับ สมเด็จข้างยันนะครับ หลวงพ่อรอดวัดขวิดเนี่ยเอาองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ สองร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อรอดวัดขวิด เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อองค์นี้เป็น สมเด็จเนื้อหาเก่านะครับอันนี้ยังไม่ ทราบที่นะครับ แต่ค่อนข้างเนื้อหานี้โอ้โหแบบ เป็นเกจิอาจารย์นะครับ เดี๋ยว เนื้อหามวลสารนี่แบบโอ้โหจัดๆเลยนะครับ แน่นเลยนะครับด้านหลังจานยันไว้นะครับ อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับว่า ยันนี้เขียนว่าอะไรนะฮะ นี่ครับ เนื้อหานี่แบบ เหมือนคล้ายๆเนื้อผงผสมว่านนะครับ เนี่ย เป็นประเภท ว่านยาคล้ายๆของหลวงปู่บุญอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่ตรงด้านบนก็จะมีรอยกระเทาะออกไปหน่อยนะครับ เห็นเนื้อหามวลสารด้านในนะครับ จานยันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อหานะครับ เนี่ยครับดูดิฮะโอ้ ถ้าเป็นพิมพ์ปิดตาปิดตานะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อหาแบบ เนอะๆอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีรอยล้านอย่างนี้นะครับโอ้เป็นวัดโพวัดเป็นกระดูกผีวัดโพได้เลยนะครับ เนี่ย เนื้อหาด้านในนะครับ เป็นคล้ายผงว่านผงว่านผงยาผงว่านอะไรเงี้ยคล้ายๆหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อแบบถอดพิมพ์มายังเนอะๆอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่นะเนี่ยเห็นรอยเนอะนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูเห็นเม็ดดำๆนะครับ เม็ดดำๆอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ปิดตานี้ก็คือ วัดโพนะครับเป็นกระดูกผีวัดโพได้เลยนะครับ ปิดตาเงินแสนเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยรอยจานอักขระนะครับ อันนี้ด้านข้าง เนี่ย องค์นี้เปิดไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้เนื้อหานี่ผมว่าเกินราคากันนี่ <laughs> เกินราคากว่าสามร้อยห้าสิบบาทนี่นะครับเผื่อไม่มีท่านใดรู้ที่นะครับ สามารถ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับเนี่ย นั้น ใต้ฐานไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยเสียดายตรงนี้ก็เทาะออกไปหน่อยนะ เดี๋ยวจงองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดมานี่เป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ เป็นพิมพ์อ่า เจ็ดชั้นนะครับ นี่ เนื้อหาเก่านะครับ เหมือนคล้ายๆสภาพใช้มานะครับเนี่ยสึกเลยนะ แต่ดูเนื้อหานะ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวด้านข้างข้างหนึ่ง องค์นี้ก็เปิดตามสภาพนะครับ สภาพใช้มานะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ